ค่ะเราเข้ามาในบ้านกันแล้วนะคะตอนนี้ลมเริ่มมานะคะอาจจะได้ยินเสียงคืนๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ต่ออีกนิดนึงนะคะฝนยังไม่มาค่ะลมแค่ลมเริ่มมานะคะตอนนี้ นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นสีสองรักนะคะอันนี้จะพามาดูบ่อยนะคะสามใบนี้เรียงตัวกันสวยมากสี่ใบค่ะไล่มาเลยนะคะเป็นฤาษีโคบุตรนะคะนี่กัดลายมาบ้างแล้วนะคะตอนโตมันจะกัดแบบนี้นะคะถ้าตอนเด็กมันก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงๆก่อนนะคะยังไม่มีเม็ดขาวนะคะมีแบ่งแปดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นสีสองรักนะคะอันนี้เป็นเมฆพับนะคะเมฆพับมีแบ่งห้าสิบค่ะตัวนี้จะเป็นซูสีไทฮาวที่หนูให้ดูไปข้างนอกแล้วนะคะก็มีแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นอินทระรังสรรค์ค่ะอินทระรังสรรค์ก็มีแบ่งห้าสิบนะคะตัวนี้เป็นไม้แบบหน้าเงาเงานะคะตอนโตก็จะกัดสีมานะคะมีหูใต้ใบด้วยค่ะใบแข็งนะคะ ตัวนี้เป็นปีกนางฟ้าค่ะปีกนางฟ้าก็จะก้านออกสี สายบัวหรือว่าสีออกดำๆนะคะอันนี้มีแบ่งห้าสิบบาทค่ะปีกนางฟ้านี่ค่ะตัวนี้เป็นลูกไม้ออกอ่าอมม่วงๆนะคะเป็นเข้มๆอมม่วงอันนี้มันจะเปื้อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูสีของใบนี้แล้วกันนะคะเนี่ยค่ะอันนี้มีแบ่งแปดสิบนะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยวหนูจะแปะต้นที่อันนั้นไว้ด้วยนะคะตอนที่มันเป็นพุ่มสวยนะคะก็จะมีแบ่งเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะแบ่งไปแปดสิบบาทค่ะอันนี้ไก่แก้วมาลัยทองแผงนะคะก็จะมีแบ่งห้าสิบนะคะเป็นตัวแผงนะคะเม็ดมันจะไม่ติดกันนะคะสังเกตดูนะคะแล้วก็ทรงใบมันจะต่างกันนิดนึงมันเป็นตัวแผงนะคะถ้าตัวที่มันแบบเป็นไก่แก้วมาลัยทองที่ตรงจดทะเบียนเลยก็จะเป็นสีออกแดงๆนะคะวันเมื่อวานน่าจะพาไปดูแต่ลืมบอกชื่อนะคะ ค่ะอันนี้นางสวาหะนะคะมีแบ่งห้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะที่หนูบอกว่าสีคล้ายๆต้นเมื่อกี้นะคะก็คือสีสาครนะคะถ้าใครสนใจสีสาครมันจะเป็นไม้เปิดๆค่ะเม็ดแดงนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทค่ะสีสาครอ่าตัวนี้เป็นทรพาทรพีนะคะทรพาทรพีเป็นบอนเก่านะคะตัวนี้หนูจำไม่ได้ว่าอยู่ตับอะไรนะคะนี่อันนี้ก็จะให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะทรพาทรพีก็จะออกอมชมพูมาแบบนี้นะคะเป็นบอนเก่าค่ะตัวนี้ค่อนข้างหายากนะคะ นี่ เวลาตั้งพุ่มสวยมากนะคะทรพาทรพี ตัวนี้เป็นม้าเฉียวค่ะใบมันจะกัดแดงนะคะตอนโตแล้วก็ใบผิวๆสวยนะคะอ๋อเดี๋ยวเอาต้นให้ดูค่ะอันนี้นางวิชุดาค่ะถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วจะให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะป้ายสวยมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะใบจะผิวๆแบบนี้นะคะม้าเฉียวมีแบ่งให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบค่ะนี่ค่ะตัวนี้เป็นพิษณุโลกป้ายนะคะเริ่มป้ายมาแล้วแล้วก็เริ่มกัดสีมาด้วยนะคะอันนี้เก้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะฤาษีโคบุตรนะคะอยู่กระถางเดียวกับบอนเก่าเป็นฟอร์มกอเลยนะคะตัวนี้หนูให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะคุ้มมากนะคะใครไปทำกอก็จะมีสองสีเลยนะคะ นี่มีต้นเดียวค่ะอันนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นสีปาดที่ต้นใหญ่มาหน่อยนะคะถ้าใครรับต้นนี้ก็ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาท ฟอร์มใหญ่มาแล้วนะคะนี่ พญาสุรเสนนะคะ แต่หนูชอบเรียกสั้นๆว่าสุรเสนนะคะ ก็จะกัดเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปหกสิบนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ อัมพรนะคะอัมพรนี่ค่ะ อันนี้ห้าสิบค่ะอัมพรสวยมาก ตัวนี้เป็นใบไผ่นะคะ สีมันจะออกอมน้ำตาลอมแดงนะคะ เปิดเขียวมาด้วยนะคะ เป็นสีเปิดๆนะคะ กล้องหนูไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ สีประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้ไปเก้าสิบบาทค่ะ สวยมากนะคะ พญาพันวังค่ะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะพญาพันวัง ตัวนี้เป็นนกวายุพักนะคะ อยู่ ตัวนี้อยู่ตับรามเกียรติ์นะคะ สีเขาจะประมาณนี้นะคะ ก้านใบก็จะออกสีบัวนะคะ สายบัวนะคะ สีสายบัว เป็นลายๆนิดนึงนะคะ นกวายุพักให้ไปต้นละหกสิบบาทค่ะ นกวายุพัก อ่ะผู้ช่วยหนูมาแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะต้นละหกสิบนะคะ เวลารวมกอสวยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพระยาจักรีนะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ โตใบใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะซูสีไทเฮาจะเป็นฟอร์มนี้นะคะ ต้นละห้าสิบนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สองสีในหนึ่งกอก็เอาซูสีไทเฮาผสมกับอ่า นกวายุพักได้นะคะ เพราะว่าสีมันจะกลมกลืนกันอยู่นะคะ ตัวนี้มีสองโทนนะคะ ไก่ทองค่ะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ไก่ทองเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ลากทะลุแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นตาละแม่จันทานะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ วันนี้มาถ่ายเย็นเลยนะคะ เพราะว่ามันมีลมมาหนูพักไปช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม้กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกใหญ่เลยนะคะ ใบไม้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตาละแม่จันทา ก็จะมีแบ่งฟอร์มลูกเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ เผื่อใครอยากได้นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นฟอร์มที่แตกกอดีนะคะ เท่าที่หนูสังเกตนะคะ พันนี้ก็แตกกอดีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่า ยักษ์กูเป็น อ่า ยักษ์ เดี๋ยวนะคะ จำชื่อไม่ได้ ยักษ์ที่หนูให้ดูต้นแม่ไปวันนี้ อ๋อ อสูรและอินทานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตัวสวยมากค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ดาวเพียงดินนะคะ กัดเม็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้แข็งแรงมากค่ะ นางรากสดแผงนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นางสวาหะนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ไก่ฝรั่งค่ะ ไก่ฝรั่งต้นละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็นเท้าจันทชนนะคะ แต่ยังไม่ป้ายนะคะ นี่ อยู่กระถางเดียวกับหยาดฝนนะคะ ใครรับกระถางนี้หนูให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เลือกไม่ถูกนะคะ ไม่รู้จะรับพันธุ์ไหนดีนะคะ ก็ลองอ่าบอกงบมาก็ได้นะคะ แล้วก็บอกสีที่แบบว่าโทนนั้นโทนนี้นะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าอาจะมีจัดให้ได้อยู่นะคะ ในบางแบบว่าสำหรับใครที่เลือกไม่ถูกนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ นี่ค่ะส่วนใครที่รอไม้จัดชุดนะคะก็เดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่า อ่ายังไม่มีเวลามาจัดให้เลยนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็พระไหวนะคะมีแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับ ไม้จัดชุดนะคะเดี๋ยวถ้า มีไม้พร้อมนะคะหนูรอโตอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเอามาจัดให้นะคะ นี่ค่ะตัวนี้เป็นพญาพานทองนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะกัลยานะคะต้นละห้าสิบนะคะบอนเก่าสีแดงก็ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับม้ากันทกะนะคะสามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาทวันนี้ก็จะมีเป็นม้ากันทกะกวนอูกวนอิมนะคะแล้วก็ อ่า ขุนศรีโคชคงนะคะนึกก่อนนะคะเดี๋ยวหนูนึกก่อนว่ามีพันธุ์อะไรอีกบ้างนะคะสำหรับสามสิบห้าเดี๋ยวหนูนึกได้แล้วหนูจะรวบรวมมาให้นะคะอันนี้จะเป็นเขาสมิงค่ะต้นละห้าสิบบาทนะคะเขาสมิงมรกตสยามนะคะห้าสิบบาทตัวนี้เป็นใบผิวๆเม็ดแดงค่ะเปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะนี่ค่ะลูกไม้สีเข้มๆนะคะอันนี้แปดสิบค่ะ ลูกไม้ ออกโทนแดงแดงน้ำตาลนะคะค่ะตัวนี้เป็น อ่าอันนี้จะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะมันอยู่กลางแดดนะคะกลางแดดกลางฝนนะคะตัวนี้คือยักษ์รณพักนะคะนี่ค่ะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ อันนี้เป็นม่านค่ะอันนี้อินทรรังสรรค์นะคะ ใบใหม่มันยังสีไม่เต็มที่นะคะใบใหม่มันจะสีเขาเรียกอะไรมันก็จะแจ่มกว่าใบเก่านิดนึงนะคะสำหรับใบเก่าที่อยู่มานานมันอาจจะสีซีดๆลงไปนะคะจนบอนสีมันจะมีการทิ้งใบนะคะผลัดใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะอ่าอินทรรังสรรค์ก็เป็นไม้ที่แข็งแรงค่ะมีแบ่งอยู่ห้าสิบนะคะนี่ค่ะแม่น้องเขียวนะคะ นี่คือยิ่งโตมันจะยิ่งชมพูเยอะขึ้นเรื่อยๆจนแบบว่าเขียวมันก็จะเหลือน้อยนะคะแต่ว่าตอนเด็กมันน้องเขาเขียวนะคะหนูก็เลยเรียกว่าน้องเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะมีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ หนุมานจองถนนค่ะหนุมานจองถนนก็มีแบ่งห้าสิบเช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะหนุมานจองถนนสวยนะคะตอนโต เจ้าจักรพรรดิค่ะแบบไม่ด่างนะคะแบบไม่ด่างก็มีแบ่งห้าสิบบาทกระถางสี่นิ้วนะคะ แล้วก็กำแพงแสนค่ะกำแพงแสนก็ราคาสามสิบห้านะคะ นี่ค่ะหนุมานจองถนนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะรูปมันเริ่มค่ำนะคะมันอาจจะเบลอนิดนึงนะคะต้องขออภัยนะคะอันนี้ห้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะฤาษีโคบุตรนะคะถ้า ยังไม่กัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมันจะอมม่วงนะคะ สวยมากแล้วก็มันเป็นทรงใบแบบแปลกๆนะคะเป็นใบพัดนะคะนี่สวยมากอันนี้แปดสิบค่ะนี่ค่ะเพชรมณีนะคะสำหรับใครที่ชอบไม้ใบแข็งนะคะอันนี้เป็นไม้กัดสีค่ะโตจะสวยชมพูเลยนะคะอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทค่ะนะคะใครชอบบอนเก่าแดงๆนะคะห้าสิบบาทค่ะภูพิงกระถางสี่นิ้วก็มีนะคะนี่ค่ะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะป้ายทุกใบนะคะสวยมากนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะตาลาแม่กุสุมานะคะก็ราคาสามสิบห้าบาทเช่นเดียวกันมนเทียนทองนะคะถ้าเป็นไซส์กระถาง อ่ากระถางสี่นิ้วนะคะ จะมีฟอร์มประมาณนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะมีเริ่มกัดมาบ้างนะคะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงก็ถึงจะเต็มฟอร์มนะคะ ม่วงจรัสสกุลค่ะหนึ่งร้อยบาทหริพุนชัยนะคะ ไม้ใบยาวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยมากนะคะ ตอนโต ไก่ฮาวายก็จะฟอร์มประมาณนี้ค่ะห้าสิบบาท นกสดายุนะคะเก้าสิบค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นมะควานลังสรรค์นะคะ ตัวละสี่สิบบาทค่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้เป็นสาวโพธารามนะคะ ใครชอบอ่าไม้กาสีขาวนะคะ ตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งแล้วก็ตอนเด็กก็เป็นสีเขียวๆนะคะ ก็จะกัดขาวแบบนี้นะคะ มีแบ่งสามสิบห้าบาทนะคะ คุ้มมากนะคะ ต้นกระถางสี่นิ้วก็ยังเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆกัดสีไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ สีแจ่มมาก พอใกล้พบค่ำก็จะสีแจ่มนะคะ อันนี้นางกิรินีนะคะ ตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ มีแบ่งห้าสิบบาท แล้วก็ใครถามลูกไม้นางกิรินีมานะคะ เพราะว่าหนูจะมีมาแบ่งอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนี้เริ่มมีออกแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะ เป็นลูกไม้นางกิรินีผสมตัวเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนุมานจองถนนนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ นี่ต้นแม่เขา ก็บางทีหนูก็จะเอาจอมาค่ะ มาปลูกนะคะ นี่ มีแบ่งห้าสิบค่ะ อันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ ก็จะมีแค่ตรงนี้นะคะ หลังบ้านแต่อยู่ในบ้านนะคะ นี่ค่ะอัมพรตอนโตก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ไก่แก้วมาลัยทองแผงจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มาให้ดูอีกใบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุมภกันค่ะ กุมภกัน ตัวนี้มันเริ่มจะยุบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบมันก็เริ่มน้อยลงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าของใครเป็นแบบว่าเริ่มยุบนะคะ ก็ลองล้างหัวเปลี่ยนดินดูนะคะ เพราะว่าบางทีดินเก่ามันก็จะเริ่มเสียแล้ว อย่างเช่นอ่าของหนูนะคะ ดินมันแน่นมากแล้วนะคะ เพราะว่ากอนี้มันใหญ่มาก เมื่อก่อนนี้คือสวยมากนะคะ ก็บางทีดินเสียแล้วเราไม่มีเวลาเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีผลทำให้บอนเรายุบได้นะคะ นี่ค่ะ กุมการหนูก็จะมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ นี่หลวงราชเสน่หานะคะ นี่อันนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะ ตอนเด็กๆมันก็ยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ มันก็จะมีตัวคู่แฝดเขาด้วยนะคะ หลวงราชเสน่หากับราชพฤกษ์นะคะ ก็มันจะสลับไปสลับมาได้ตลอดนะคะ เพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้คู่แผงกันนะคะ เผื่อใครมีที่บ้านนะคะ มันบางทีมันก็จะบางใบออกเขียวบางใบออกชมพูนะคะ ของหนูก็เป็นเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เผื่อลองไปเทียบดูนะคะ เป็นสาวเมืองสิงห์แต่ว่ามันยังกัดไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวหนูหารูปก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันมันเป็นไม้จอมนะคะ พอจอมออกมามันก็เลยยังกัดสีไม่เหมือนต้นแม่ มันจะกัดชมพูหมดเลยนะคะ นี่อันนี้แบบว่าเริ่มกัดมานะคะ อันนี้มีแบ่งห้าสิบนะคะ เดี๋ยวหนูหารูปก่อนแล้วหนูจะแปะให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะกัดได้เต็มเลยนะคะ ตัวนี้ ยอดมงกุฎแผงโตก็จะประมาณนี้ค่ะ มีแบ่งสี่สิบบาทนะคะ มันก็จะไม่ด่างค่ะ ไม่ด่างจนโตเลยนะคะ เขาจะเป็นสีเข้มๆนะคะ นี่ค่ะ เส้นใบออกดำนะคะ เม็ดจะออกชมพูนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นมหาดไทยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เผื่อใครมีที่บ้านนะคะ มันบางทีมันก็จะบางใบออกเขียวบางใบออกชมพูนะคะ ของหนูก็เป็นเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เผื่อลองไปเทียบดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหลังฝนตกไปแป๊บหนึ่งนะคะ เลยพามาเดินเปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังกำลังสวยเลย ก็ใครสนใจพันธุ์อะไรก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ส่วนใหญ่จะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วนะคะ ก็เดินชมไปพร้อมๆกันพร้อมแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้เป็นพรมคีรีค่ะนะคะพรมคีรี ต้นลูกเริ่มออกแล้วนะคะ ตัวนี้สีชมพูชมพูค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูจะออกสีน้ำตาลเม็ดชมพูนะคะ เส้นใบดำนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ อ่าแปดสิบบาทนะคะพลอยชมพูนะคะพญาพันทองเมื่อกี้ลืมบอกราคาเลยพญาพันทองอยู่ที่ห้าสิบนะคะ สวยมากนี่ค่ะ ทนนะคะ อยู่นอกตู้ทนมากนะคะ กระถางสี่นิ้วมีแบ่งอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวหนูพาไปดูต้นลูกพรมคีรีนะคะ นี่ค่ะ ต้นลูกพรมคีรีจะมีฟอร์มประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทสีชมพูสวยๆเลยนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ ตัวนี้เป็นเท้ามหาพลนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ป้ายนะคะ ป้ายชมพูค่ะตัวนี้นี่ค่ะ นางรากสดแผงเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะ มีต้นลูกแบ่งห้าสิบค่ะพญาหงส์นะคะ ถ้าใครอยากได้ต้นลูกกระถางสี่ก็จะมีไซส์นี้แบ่งนะคะนี่ค่ะ เริ่มมีหูมาบ้างแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ กระถางสี่นิ้วนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นต้นแม่ของนางรากสดแผงนะคะเขาก็จะเป็นสีออกโทนเขียวแดงนะคะ แต่ว่าเขาจะ ไม่มีป้ายนะคะนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบแผงนะคะ ตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ บางใบเขียวเยอะบางใบแดงเยอะแล้วแต่ใบนะคะนี่ค่ะ เป็นแบบแผงนะคะ มีแบ่งต้นละห้าสิบนะคะ โตก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้หนูเลี้ยงไว้นอกตู้ นะคะ ใส่รวมกอไว้สวยมากนะคะ เป็นไม้จอมนะคะ ตัวนี้เป็นกุมภกันนะคะ กุมภกันก็จะมีแบ่งนะคะ มีหูใต้ใบนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ กุมภกัน ตัวนี้ก็โดนน้ำไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะมาให้ดู ดอกตัวนี้นะคะ เทพอมรินทร์ถ้าใครจำได้นะคะ หนูพามาดู ตอนนี้ดอกเขาก็ สีเดียวกับใบเลยนะคะ เดี๋ยวหามุมก่อนนะคะ ใบนี้มันบัง อ่านี่ค่ะ เป็นสีนี้นะคะ สีชมพูแบบนี้เลยยิ่งโตยิ่งกัดสวยค่ะ ตอนเด็กก็จะกัดเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ากัดเต็มก็จะประมาณนี้นะคะ จากที่เห็นคือน้ำฝนนะคะ นี่ค่ะ ก็ทนมากนะคะ น้ำฝน ทนทนแดดทนฝนค่ะ ใบแข็งนะคะ ตัวนี้ ค่ะ มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นต้นลูกก็จะเป็นเขียวทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะคะนี่โตถึงจะกัดสีเป็นสีชมพูนะคะ ใช้เวลานิดนึงแต่สวยคุ้มค่ามากเลยนะคะ อันนี้ก็มีต้นลูกแบ่งนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ ทองสำริดนะคะ ทองสำริดมีแบ่งอยู่ที่ ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ โตก็จะเป็นแบบลายๆแบบนี้นะคะ กัดสีแดงนะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะ เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วไม้กัดสีก็จะพอเต็มฟอร์มจะสวยมากนะคะนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ทองสำริดค่ะ ตัวนี้เป็นบอนเก่าค่อนข้างหายากนะคะ ใบแข็งค่ะ ไก่ทองนะคะ ไก่ทองก็มีแบ่งอยู่ที่แปดสิบนะคะ ต้นลูกก็จะเนี่ยค่ะ ตอนเด็กๆก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะกัดสีแดงมาเรื่อยๆนะคะ จนเต็มฟอร์มนะคะ อันนี้พลอยไพลินนะคะ ต้นแม่ก็จะกัดสีชมพูนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพลอยไพลิน
เพชรไพลินตอนโตก็จะเป็นกัดสีประมาณนี้นะคะ เขาจะเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ มีอาจจะมีขาวๆแทรกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ
ขุนสีโคชคงนะคะ ตัวจะกัดแดงตัวนี้ต้นละสามสิบห้าบาทค่ะ ไมเลิฟนะคะ นี่ ไมเลิฟนะคะ นี่หนูเจอเพิ่มนะคะ มีแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ กระถางหกนิ้วค่ะ ให้ไปสองร้อยอันนี้พุ่มสวยนะคะ ฟอร์มสวยเป็นกระถางหกนิ้วนะคะ นี่เลย ค่ะสำหรับนายทองเหม็นนะคะ ตอนนี้จะมีฟอร์มนี้นะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มนี้หนูขออยู่ที่ นี่มีลูกติดด้วยนะคะ ฟอร์มนี้อยู่ขออยู่ที่สองร้อยบาท เป็นฟอร์มต้นเดี่ยวนะคะ ตอนต้นคู่จะหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ใครรับก็แจ้งได้เลยนะคะ กระถางหกนิ้วค่ะ สองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์มหนุมานอมพระพาต้นคู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอนหญ้าไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นคู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะแข้งให้ดู ประมาณนี้นะคะกอนี้นะคะ หนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจ หนุมานอมพระพาค่ะ กัดสีมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบใครสนใจแบบเป็นฟอร์มกอนะคะอันนี้เป็นกอสองต้นนะคะ มัน อ่าไม่ใช่กอธรรมชาตินะคะ เป็นกอที่หนู ใส่เข้าไปสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ เป็นการทำกอขึ้นมานะคะ นี่สวยเลยนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีปาดนะคะ เป็นฟอร์ม สองต้นคู่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ใบเหลืองนี่หนูอาจจะตัดออกระหว่างขนส่งนะคะ เพราะว่ามันน่าจะไปทิ้งใบที่นู่นนะคะ นี่ นะคะ มีสองต้นคู่เลยนะคะ สีก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ สีปาดสองต้นคู่อันนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากนะคะ เป็นกอที่ทำขึ้นมาอีกเหมือนกันค่ะ นะคะ เป็นกอที่หนึ่งกระถางใส่ไปสองต้นเลยนะคะ คุ้มมากนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นพญาหงส์นะคะ มีหูใต้ใบค่ะตัวนี้นะคะ นี่หูก็เริ่มมาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นฟอร์มนี้นะคะ ฟอร์มนี้หนูให้ไปอยู่ที่ เอาไปอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะพญาหงส์ค่ะ เป็นบอนเก่านะคะสามร้อยยี่สิบใบสวยใบแบบว่าดกมากแล้วก็ไม่ต้องค้ำเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ นะคะ ก็ถ้าได้ไปก็แกะช่วงเย็นๆนะคะ ก็หล่อน้ำได้เลยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่นะคะ หนูไม่รู้ว่าที่แต่ละจังหวัดนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าที่บ้านหนูก็ยังร้อนปกตินะคะ ก็ แช่น้ำนะคะ เพราะว่าบอนเขาชอบร้อนชื้นค่ะ ก็คือเขาชอบการหล่อน้ำตลอด แล้วก็อากาศแบบอบๆร้อนๆนะคะ ร้อนอบอ้าวแบบนี้ค่ะ เขาถึงชอบอยู่ในแบบว่าในกระโจมในตู้อะไรแบบนี้นะคะ นี่ หรือว่าถ้าใครเลี้ยงนอกตู้แบบหนูก็คือหล่อน้ำได้ตลอดเลยนะคะ ที่หนูไปพาไปชมแม่พันธุ์นะคะ ก็จะสวยเหมือนกันแต่ใบมันอาจจะน้อยกว่าตอนเราอยู่ในตู้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นพญาหงส์นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าดารารายนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ สีเขาก็จะออกเนี่ยค่ะ แดงๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เส้นกระดูกออกสีขาวนิดนึงนะคะ เป็นฟอร์มนี่มีลูกติดแล้วนะคะ ตัวนี้หนูขออยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ดารารายนะคะ สวยมากนะคะ เม็ดมันจะออกเม็ดสีออกแดงๆนะคะ เปิดๆนะคะ มีลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะสามร้อยบาทค่ะ กระถางหกนิ้วเลยนะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครเอาไปตั้งก็ อ่าตั้งได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ภูพิงนะคะ ภูพิงไม้ป้ายค่ะ มีลูกแทงออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ฟอร์มนี้มีลูกติดแล้วนะคะ หนูขออยู่ที่กระถางนี้หนูขออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ใบนี้มันน่าจะทิ้งใบระหว่างขนส่งนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะเหลืองแบบมันเป็นใบล่างค่ะ ก็จะเป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ ให้ไปสี่ร้อยบาทนะคะ ภูพิงกระถาง หกนิ้วนะคะ พร้อมลูกน้อยไปด้วยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเทพนรสิงห์นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันมีแข้งอยู่ใบเดียวนะคะ นี่ที่เหลือมันจะหลุดแข้งนะคะ แต่ถ้าใครสนใจคือมันกัดสีมาแล้วนะคะ ใบใหม่ล่าสุดเนี่ยค่ะ ยังกางไม่เต็มที่เลยนะคะ แต่ว่ากัดสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เทพนรสิงห์ตัวนี้หนูขออยู่ที่ อ่ากัดสีแล้วนะคะ อันนี้หนูให้ไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าใครรับนะคะ กัดสีแล้วเพียงแต่ว่าแข้งอะค่ะ นี่ค่ะ มันบอนกาบนะคะ มันชอบเป็นตอนโตมันชอบแข้งหลุดนะคะ แทบทุกสายพันธุ์เลยนะคะ นี่ อันนี้แข้งมันมีมา แค่แข้งเดียวนะคะ อันนี้ให้ไปสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่า กัดสีนะคะ ก็คือ รออีกแค่สองสามใบนี่ก็คือน่าจะชมพูหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ เพราะว่าใบล่าสุดเนี่ยค่ะชมพูเกือบเต็มใบแล้วนะคะ แต่ว่ายังกางไม่เต็มที่นะคะสองร้อยแปดสิบน่าจะไปกางเต็มที่ที่พี่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะเผื่อใครอยากได้ชายชนต้นใหญ่ๆนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ป้ายสวยมากนะคะ หนูขออนุญาตวางให้ดูนะคะ เดี๋ยวตาลายนะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะถ้าใครรับเป็นกระถางหกนิ้วนะคะ ป้ายตามนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ป้ายดีมากนะคะ กระถางหกนิ้วสองร้อยแปดสิบค่ะ กระถางนี้